ตอนนี้นะครับ อยู่กับโนโลโก้
ห้าทุ่มครึ่ง กับ
ใหญ่โนโลโก้
เย้
บอลโนโลโก้ คาสึโนโลโก้
บ๊ายบาย
โดมโนโลโก้ เป็นไงกันบ้างครับทุกคน
ดึกๆแล้วก็หิว
อันนี้จะเป็นคำถามกับโดม
ดึกๆเลย
ก็เลยหาของเบาๆกิน
นะครับเป็นไงบ้างครับ
ไม่เป็นไงครับตอนนี้ พรุ่งนี้ต้องมีงานถ่ายตอนเช้า
โอ้ยโดมหกโมงเย็นทีมงานแจ้งผิด
หกโมงเช้าเว้ย ต้องถ่าย หกโมงเช้าต้องไปเจอที่กอง
แต่ตอนนี้ยังกองอยู่ตรงนี้
ตอนนี้กี่โมงเนี่ย
เฮ้ย
เที่ยงคืนยังเนี่ย
บิ๊กแม็ก double cheese
ยี่เอ่อสี่สิบ
ห้าสี่สิบ
ห้าสิบ
ไม่ไหวแล้วหิว บอลนอนที่ไหนเนี่ย
บ้านเพื่อนเนี่ย
แถวไหนเนี่ย
ตรง ตรงไหนวะจำไม่ได้แต่ต้องดูอีกรอบ No the go
หลังจากคุยก็หิว ก็นี่นะฮะ ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตพี่นู่นเอาให้หมด
มาจากสวิตเซอร์แลนด์
ช็อกโกแลตเพียบเลย
นี่